พี่น้องบางตัวมันกะกิน ขุนบางตัวมันกะพี่พี่น้อง มันพากันยืนอยู่พี่ สบายดีทุกคนโอ้โหค่ะพระเจ้า Pimaii SaoLaos in UK เกมนี้จะพาทุกคนเอาหญ้าให้แกคือเก่าแต่ว่าสิมาหญ้าอันนี้พี่น้อง มาหญ้ามาเบิ่งวิธีการหญ้าว่าสิหญ้าแนวใดเนาะบรรยากาศทุกคนมื้อนี้ ฝนตก แดดก็บ่มีอากาศก็หนาวหนาวมื้อนี้อากาศห้าองศาพี่น้อง บรรยากาศก็คือหนาวแถหนาวว่าแต่กะจังได๋แหละพี่น้องมาอยู่บ้านเมืองเขาเนาะผัวพาเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดไปเนาะสู้ไปพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยหาแดดหาหน้านี่ยากแห้งจะเบิ่งมันก็หากะพากันกินยุ่มยำยุ่มยำอยู่พี่น้องเอ้ยแสบคักแสบแท้แสบว่า <laughs> แต่ละมื้อก็พอแต่ได้มาล่มมาเว้ามาว่ากับแกะนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ปกติพวกเราก็เอาหญ้ามาให้แกะทุกๆมื้ออยู่แล้วทุกคนแต่ว่าทุกๆครั้งที่มาเราจะสังเกตเบิ่งว่าพื้นที่เนาะที่ว่าเราตั้งคอกที่ว่าเราใส่หญ้าน่ะทุกคนมันเปื้อนบ่ถ้าว่ามื้อใดมันเปื้อนแรงมันเปื้อนหลายซี้นะเราก็ต้องได้ย้ายให้ก่อพี่น้องแต่ว่าก่อนที่เราสิย้ายเราก็สิเอาหญ้าเข้าไปในก่อนแล้วเราจั่งสิเอารถแก่ไปพี่น้องบางเทื่อถ้าว่ามันเป็นพื้นที่ที่ว่าเออพื้นที่เพียงนะพี่น้องพวกข้อยก็จะพากันยู้เนาะสองผัวเมียก็ช่วยกันยู้แต่ว่าถ้าบางเทื่อแล้วมันเป็นพื้นที่ที่เป็นค้อยเป็นชันเป็นโนนนะทุกคนแรงเรายู้มันบ่ถึงเนาะจำเป็นจะต้องได้ใช้รถแต่ว่าก่อนอื่นก็เอาหญ้าก่อนทุกคนเอาหญ้ามาใส่ให้มันเต็มก่อนเนาะเพื่อว่าเอาหญ้าออกจากหั้นเนาะบ่ให้มันหนักรถทุกคนเราก็สิเฮ็ดแบบนี้เนาะแม้ทุกคนช่วงระยะเวลาที่ว่าเอาหญ้าให้แกะนี่แกะมันก็สิทยอยทยอยเริ่มเข้ามากินก่อทุกคนแต่ว่าแกะที่ทุกคนเห็นน่ะแม่นสายพันธุ์ลาเฟลเนาะ ส่วนนี่นะทุกคนสายพันธุ์ลาเฟลเนี่ยมันจะมีความชำนาญที่ว่าในการหาหญ้าเก่งเพราะว่ามันจะเป็นแกะที่ว่ามันมักชอบปีนภูเขาอยู่ตามเนินสูงนะทุกคนถ้าไปในเขตพื้นที่ อันที่เป็นเนินสูงๆของประเทศอังกฤษเนาะแถวทางภาคเหนือนะทุกคนก็จะเห็นแกะสายพันธุ์นี้หลายจะเป็นแกะสายพันธุ์แบบนี้แล้วก็มันสิมีคล้ายๆกับ สายพันธุ์หนึ่งที่เป็นแบล็คเฟส จะเป็นคล้ายๆกันเลยพี่น้องแต่ว่าตัวนั้นก็อยากคล้ายๆกันแต่มีความชำนาญในการที่ว่าหากินหญ้าในเขตเชิงภูเขาหลายกว่าหลายกว่าแกะที่ว่ามันจะเป็นแกะพวกหนึ่งพวกจะมีหลายสายพันธุ์ทุกคนในประเทศอังกฤษแต่ว่า เขาจะเลือกว่าแกะสายพันธุ์มันเหมาะสมกับสภาพ พื้นที่แบบใดทุกคนคือว่าฟาร์มของเรานี่จะเลี้ยงอยู่ประมาณสี่สายพันธุ์เนาะก็จะมีลาเฟล มีซีเวียตมีเซอร์ฟิกแล้วก็จะมีมิวพี่น้อง สองผัวเมียช่วยกันพี่น้องถ้าว่าบางมื้อเนาะสามีของข้อยเลาก็เอ่อคลีนคอกงัวข้อยก็มาคนเดียวพี่น้องแต่ว่าบางมื้อเนาะก็สามีเลาก็มาช่วยแบ่งภาระหน้าที่กันไปพี่น้องมาอยู่บ้านเมืองเขาเนาะมันก็บ่ได้สิสนุกสุขสำบายคือคนอื่นเดะพี่น้องบางคนก็อาจจะมาอยู่เนาะแล้วสามีของเขาเจ้ารวยสิเขาสามีเขาเจ้าเป็นนักธุรกิจบ่เขาเจ้าอาจสิเออไปเที่ยวไปท่องเที่ยวเนาะไปใช้ชีวิตในมุมมองของไผของมันแต่ เออ นั่นล่ะพี่น้อง อย่าคิดว่าชีวิตเมียฝรั่งสิสบายเสมอไปทุกคน ก็บ่ถึงขั้นแบบลำบากเอาแท้เอาว่านะพี่น้อง มันก็พออยู่ได้เนาะ ถ้าสมมุติว่ามันลำบากเอาแท้เอาว่า เขาเจ้าก็หอบหนีเบิดแหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็คือเฮาสามารถอยู่ได้นะทุกคน บ่ถึงขั้นลำบาก แล้วก็บ่ถึงขั้นทุกข์เกินไปเนาะ เพราะว่าหยัง เฮาก็เอออยู่นำเขาเจ้าเนาะ อยู่อยู่นำคือสามีเนาะ เลาพาอยู่จั่งซี้ก็อยู่ไปเนาะ เฮามาทีแรกมันอาจสิลำบากอยู่เดะพี่น้อง มันอาจสิลำบากแต่ทีแรกเนาะ คือถ้าว่าเรารู้จักทางไปทางมาเนาะ เราคุ้นเคยกับอาหารบ้านเขา มันก็สิสิไคแหน่พี่น้อง มันอาจจะมีบางช่วงบางยามที่ว่าอากาศมันหนาวพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์อากาศมันก็อบอุ่นเนาะ คือมันมันมันบ่ถึงขั้นแบบว่าสิทุกข์เกินไป แล้วบ่ถึงขั้นสิสบายเกินไป คือชีวิตของข้อยเนาะ ข้อยอยู่ได้เนาะ ข้อยถือว่าข้อยอยู่ได้ แต่ว่าข้อยก็บ่รู้ว่าชีวิตคนอื่นสิเป็นแนวใดเนาะ เพราะฉะนั้นคือแต่ละคนมันก็บ่คือกันเดะพี่น้อง วิถีชีวิตของไผของมันเนาะ แต่ว่าถ้าไผได้มาอยู่แล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ๆเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้อ
หลังจากที่เราเอาหญ้าออกจากท้ายรถแล้วทุกคน เราก็สิเอาปลดล้อตัวนั้นปะไว้ทุกคน แล้วเราก็จะสิมา เออ ย้ายย้ายรางที่ว่าเราใส่หญ้าให้แกะนะทุกคน เพราะว่าบ่อนนั้นมันเปื้อนแรง เราก็สิใช้รถย้ายออกแบบนี้ แต่ว่ารถมันจะมีเป็นสายสลิงแบบนี้นะทุกคน หญ้าสามารถหยับเข้าหยับออกได้ ก็แบบว่าเขาเจ้าติดตั้งไว้แบบนี้มันก็ง่ายดีกว่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็คือส่วนหลาย farmer แต่เขาจะมีรถแบบนี้ประจำตำแหน่ง
How I do?
Out.
This one?
Out. Yeah.
Out, out.
Four. Four.
In.
Out.
Honey, can you walk there because my camera they follow you? No. <laughs> You walk over there, they follow you.
Right, you first back.
Slowly. That'll do.
Okay or not?
Yeah, that'll do.
That way?
No, just leave it there.
No, your camera that way. You put the top over there. Hey, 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 come on, man.
No, stop. Out.
วินหัวกันบ่พี่น้องเวียนหัวกันบ่ <laughs> ข้อยย่างเลาะอ้อมไปอ้อมมาแคมรามันก็หมุนนำก้นข้อยอยู่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายพี่น้องพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการที่ว่าเราจะย้ายอันเป็นห้างใส่หญ้าให้แกะนะทุกคนก็อยู่ฟาร์มแกะฟาร์มวัวอยู่ประเทศอังกฤษส่วนหลายเขาจะใส่รถแบบนี้นะทุกคนเพราะว่ามันง่ายในการสะดวกเนาะขึ้นภูลงผาขึ้นห้วยลงเขาได้ง่ายนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอบใจหลายๆทุกคนที่คอมเมนต์และผู้ที่ว่ากดติดตามใหม่กดติดตามเก่าก็ขอบใจหลายๆเนาะสำหรับคลิปยาวก็สิพยายามโพสต์ใน YouTube แต่ว่าถ้าไผมักคลิปสั้นแม่นสามารถติดตามอยู่ใน Facebook หรือว่า Tiktok ขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งส่วนช่องทางการติดตามแม่นชื่อเดียวกันเด้อจ้าคือ Pimaii SaoLaos in U K.